สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam ค่ะ สวัสดีค่ะคริสติน่าป๊อปค่ะ วันนี้อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
มาสัมภาษณ์ผู้เข้าประกวดอ่ามิสทิฟฟานี่ค่ะเจนนี่ปิง
สวัสดีค่ะเจนนี่
Channel ค่ะ
เจนนี่ปิง Channel ค่ะ
คริสติน่าป๊อปค่ะเงาพิตักจุฬาค่ะ
อันนี้เราเอ่อคัด คัดเลือกรอบรอบแรกนะคะมิสทิฟฟานี่นะคะ
ค่ะสามสิบคนเนาะ
สามสิบคนแล้วก็จะมารุ้นกันนะคะว่าใครจะได้เป็น
ค่ะ ใช่ว่าใครจะได้ไปจะได้เป็นใช่
ผู้เข้ารอบใครที่จะตกรอบนะคะ ตกรอบก็ได้ gift voucher เอาไปทำหน้าใหม่
โอเคค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรามาทานอาหารก่อนเลยนะคะ
ไหนแล้วสองหนุ่มนั่นแบบแบกห้องแบบป้าป้องนี่นะ
ห้างเมืองไทยใช่จะแพ้เมืองนอกนะคะ มีทุกสิ่งทุกอันทุกอย่างทุกอันค่ะ
เลิศมาก
เห็นไหมคะ เลิศมากเลยจริงๆค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังพักกองอยู่นะคะ อันนี้คือช่างกล้องของเราค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ทานอะไรคะ
ช่างกล้องประจำค่ะ นี่กินหอยทอดครับ
วันนี้ทานหอยทอด เจนนี่ปิง Channel ทานอะไรคะ
ข้าวมันไก่ทอดค่ะอร่อยมากค่ะ
ข้าวมันไก่ทอดเหรอคะคริสติน่าป๊อปทานอะไรคะ
สวัสดีค่ะอ่าข้าวหมูแดงค่ะ
เพื่อนๆเอ่อพี่ๆที่โซนยุโรปคงต้องอยากทานแน่เลย เดี๋ยวมาเมืองไทยนะคะ
ค่ะ
มาหาเจนนี่เลยเป็น Channel เลย
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปทานนะคะ
สวัสดีพี่ตึงตังด้วยนะคะรู้ว่าพี่ตึงตังดูอยู่ใช่ไหมล่ะก็
แล้วก็อะไรนะพี่เป็ดพี่เป็ดสวีสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่เป็ดสวิตนะคะสวัสดีค่ะแล้วก็พี่ๆที่อยู่ต่างประเทศทุกๆท่านนะคะคนไทยหลายๆคนนะคะก็วันนี้คริสติน่าป๊อปกับน้องเจนนี่มิวมิวนะคะกับรายการเฮฮาภาษาปิ๊กค่ะ
เจนนี่ปิง Channel ค่ะ
อ่ะเจนนี่ปิง Channel ค่ะนี่ค่ะพี่บินอีกคนนึงค่ะ
อันนี้ก็คือช่างกล้องของทางรายการนะคะ วันนี้ทานอะไรคะ
อ๋อ นี่เหรอ ไข่เจียวทรงเครื่องอื
อ่า
ม
ส่วนตัวดิฉันเหมือนเดิมค่ะ ข้าวหมูแดงค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เคยเอาใหม่ไม่
เอ่อ คุณบินค่ะ วันนี้ทานอะไรคะ
วันนี้เหรอ ไข่เจียวทรงเครื่องนะครับ แต่ผมไม่เคยทานกับสาวๆสวยๆขนาดนี้มาก่อน ผมตื่นเต้นมาก
อ่า
เออ ตื่นเต้นไหมคะ
เล่นเล่น เฮ้ยไปเอาไปหน้า
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นค่ะ
เล่นเล่น
แล้วสาวๆรู้สึกยังไงคะเวลาทานข้าวกับหนุ่ม
ชอบมากเลยอ่ะชอบได้ชอบค่ะก็คือคนละคู่ไงคะ
รู้เฉยๆค่ะว่าทานบ่อยแล้ว
เฮ้ย ไม่ได้อยากทานข้าวอยากจะทานข้างกล้องหรือเปล่า
ๆ คนนะคะ เรามาเจอนางงาม รุ่นแม่ค่ะ
ค่ะ มีทิฟฟานี่รุ่นเก่าค่ะ
ชื่ออะไรคะ
เอ่อเล็กวราพรค่ะ
อ๋อ คุณเล็กวราพรที่บอกว่าเป็นมิสทิฟฟานี่สมัย
ค่ะ สงครามโลกครั้งที่สองค่ะ
อ่าฮะวันนี้มาเจอกับตั๊กมยุรามีความรู้สึกยังไงเอ่ย
อุ้ยดีใจมากเลยที่
สวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะอู้ที่ลูกสาวได้เป็นดารานะคะ
เหรอคะ
ดิฉันก็ดีใจมาก
แล้วก็อีกคนหนึ่งรู้สึกว่าจะเป็นเพื่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะชื่อเมษาค่ะ
อ่า
เมษาสมิธค่ะ
เมษาสมิธค่ะนะคะ ด้วยความยินดีเลย
น้องน้องเจนนี่มานี่ค่ะ
ดิฉันดีใจค่ะได้ข่าว
คุณแม่แม่เล็กวรารู้จักยังคะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าลูกสาวได้ข่าวว่าลูกสาวเป็นดาราก็นั่งเครื่องบินจากสวิตมานะคะมา
อันนี้บินอันนี้บินมาโดยตรงเลยค่ะ
มาเชียร์ลูกสาวค่ะ ค่ะ
โอเค
ค่ะ
ยังไงก็เดี๋ยวเราถ่ายเข้าสตูดิโอเลยนะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ เพื่อนๆค่ะตอนนี้กำลังถ่ายรายการของเฮฮาภาษาตุ๊ดอยู่นะคะเพื่อว่าเป็นน้องกำลังสัมภาษณ์นะคะเฮฮาภาษาตุ๊ดทางช่อง Channel จ้ะ นะคะ
เราจะพลาดไม่ได้เลยก็จะสัมภาษณ์น้องๆนะครับว่าชื่อว่าอะไรกันบ้างและมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะตอนนี้เรามาอยู่ที่เออห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะคะเป็นงานประกวดของทิฟฟานี่นะคะรอบสามสิบคนค่ะ
ชอบมากเลย ดูแล้วแบบ
เผอิญว่ามาเจอเออแฟนคลับของคริสติน่าป๊อปค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อปุ๊กนะคะดู
ติดตามกันนานหรือยัง
ดูพี่ป๊อปประจำเลยค่ะมีช่วงหนึ่งเห็นคนอื่นเขาแชร์มาก็เลยอยากดูว่าเพลงอะไรก็ดูแล้วแบบติดใจมากเลย
เออเหรอคะ
ชอบชอบนี่มากชอบจากโกะมากเลยค่ะ
อ่า
ขอถามคำถามหนึ่งนะคะ
แล้วก็เลยไปลอง
มีความคิดเห็นยังไงคะเกี่ยวกับว่าสาวประเภทสองเป็นพิธีกรค่ะ
ชอบอะค่ะแบบรู้สึกว่าดูแล้วสดใสดูแล้วเราก็มีความสุขอมยิ้มตามไปด้วย
อ่า
ค่ะชอบติดตามทุกคลิปเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชอบมากเลยค่ะชอบจริงๆบ๊ายบาย
โอเคค่ะบ๊ายบาย